โดยเฉพาะสุภกิณหาพรหมในร่างของนักบวชหรือนักปฏิบัติธรรม ซึ่งที่จริงเป็นผู้ได้ดีแล้วทีเดียว เป็นผู้ทรงภูมิมีภูมิโดยจริง คือมีคุณงามความดีแล้ว มีธรรมในตนแล้วทีเดียว ถึงขนาดสูงยิ่งแล้วทีเดียวก็มี แต่หลงไหลในความดี ยึดมั่นเอาเป็นเอาตายในความสูงความดีนั้นจนเกินไป ก็ยิ่งเป็นที่น่าเสียดายยิ่งนัก เช่น พระอนาคามีผู้สูงยิ่งแล้ว เพราะละอัตภาพในโลกต่ำ เลิกขาดในโลกอบาย โลกกาม โลกธรรม8มาได้ กระทั่งเหลือแต่เพียงอัตภาพของอัตตาในอัตตาแห่งตนนี้เท่านั้น ทว่ากลับยิ่งหลงยึดในความดีที่เป็นความจริงของตนนี้ ซึ่งมันก็น่ายึดน่าหลง น่ายินดี น่าบูชาอย่างยิ่งจริงๆเสียด้วย และนี่แหละคือ รูปราคะอรูปราคะที่ซับซ้อนซ่อนแฝงสุขุมยิ่ง ที่ต้องรู้ยิ่งซ่อนภูมิรู้ที่ตนได้ตนมีเข้าไปอีกให้ได้ ตนยิ่งสูง ก็ต้องยิ่งต้องลดความสูงของตนในตน เป็นเรื่องของรูปจิตอรูปจิตโดยแท้ๆตรงๆ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ถ้ารู้เช่นนี้ไม่ได้ ลดละอัตตาในอัตตาดังนี้ไม่ลง วางอัตตาในอัตตาดังกล่าวนี้ไม่ขาด ก็นั่นแหละคือ สุภกิณหาพรหมสูงแล้วทีเดียว แต่สูงไม่ได้ ดีไม่ดีจะพลานพลอยทำให้ตนดูต่ำเป็นเสียหายแย่ไปด้วย ก็เป็นได้จริงๆ และอย่าคิดว่าสภาพของผู้เป็นสุภกิณหาพรหมนั้น จะมีแค่คนผู้ภูมิถึงอนาคามีเท่านั้นนะ คนทุกระดับยังมีอัตตาชนิดละเอียดเช่นนี้อยู่แทบทุกคน ถ้าสุภกิณหาพรหมผู้ใดยังรู้ยังจับตัวความเป็นสุภกิณหาของตัวก็ไม่ได้ ก็ยังละความเป็นสุภกิณหาแห่งตนไม่ได้ และยิ่งถ้าซ้ำแถมหลงยึดมั่นถือมั่นถือดีในตัวตนหนักขึ้น เป็นมานะกิเลส เติมมานะสังโยชน์มากเข้าเท่าใดเท่าใด ก็จะยิ่งเห็นตนเลิศโลกยิ่งฟ้ามากยิ่งขึ้นเท่านั้นเท่านั้น ความใหญ่ยิ่งจะฟูเฟื่องเป็นไม่กริ่งเกรง ไม่กลัวใครได้เลยในทุกมุมเขตแคว้นแดนฟ้าเหนือโลกล่าแผ่นดิน ก็ได้ชื่อว่า เวหัปผลาพรหม เป็นพรหมลำดับที่10 เวหัปผลาแปลว่า ผลเทียมฟ้า หรือผู้ใหญ่ยิ่งฟ้า หรือฟ้าไม่มีผล เรียกว่าจิตมันใหญ่จนยิ่งฟ้ายิ่งดิน หรือใหญ่จนไม่มีฟ้าไม่มีดินกันแล้ว พรหมชนิดนี้ก็คือ ผู้ที่มีความยึดมั่นถือเก่งกาจ คือคนลืมตาโพลงๆที่มีความหลงตน ยกตน หรือยึดความยิ่งความใหญ่ความสูงของตน จิตปัญญาของคนผู้นี้เรียกว่าจมไม่ลง วางไม่หลุด ฉุดไม่ถอนเอาทีเดียว ถ้าไม่รู้ตัวด้วยปัญญาอันยิ่ง เพราะน่าเห็นใจจริงๆ มันเป็นความหลงในความจริง เป็นความยึดในความดีซึ่งสุขุมและซ้อนแฝงมาก หรือไม่พยายามจริงๆ จนหัดปล่อยหัดวางให้ได้ จนเลิกยึดมั่นในความเก่ง ความดี ความสูง ความมาก ความใหญ่ อันเป็นความจริงของตนลง ก็จะคงเป็นพรหมเช่นนี้อยู่ตลอดอายุกัปแห่งความยึดมั่นนั้นๆ แม้จะตายแล้วเกิดอีกอยู่เท่าใดเท่าใดกี่ชาติก็ตาม ยอดแห่งความเป็นเวหัปผลาพรหมจึงเป็นได้ทั้งจอมจักรพรรดิผู้ยอดหยิ่งยโส ศักดินาผู้องอาจจองหอง เดียรถีผู้มีอภิญญาเก่งกล้าทรนง หรือกระยาจกผู้พยองในฝีมือตีกะโหลกเคาะกะลาของตน และหรือหนูตัวจ้อยที่หลงภาคภูมิยิ่งใหญ่ ในการได้ช่วยราชสีห์ติดแร้วนายพรานหลุดออกมาได้เพียงหนเดียว แล้วก็หลงในความดีจุดเดียวนั้นของตน ทำให้อัตตาของมันพองขึ้น โตขึ้น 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 วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า เมื่อไม่รู้ตัวไม่เห็นทางไม่รู้ทาง มัก จะลดจะทำให้เล็กลงได้ มันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนคับฟ้า ใหญ่ยิ่งฟ้าก็ได้ หรือที่สุดนักบวชนักปฏิบัติธรรมเอง มีภูมิธรรม มีคุณธรรมแล้วหลงในคุณธรรม ซึ่งบางคนก็เพิ่งมีเพียงน้อยก็ดี มีมากขึ้นแค่ใดแค่ใดก็ตาม ยิ่งพยองในภูมิของตนจนอัตตามันยิ่งใหญ่ เป็นเวหัปผลานี้ก็เช่นกัน และสุดท้ายแห่งความสุดยอดของขั้นยอดสุด พระอนาคามีที่จมไม่ลงปลงไม่ได้ รู้ไม่ออกอัตตาในอัตตา ก็จะนับวันโตใหญ่คับฟ้าเป็นเวหัปผลาพรหมแท้ๆจนได้ชนี้แล ส่วนพรหมลำดับที่ 11 คือ อสัญญีพรหมหรืออสัญญสัตตพรหมนั้น ได้เคยอธิบายมาอย่างมากแล้วคือ พวกยึดความไม่มีสัญญาไม่รับรู้โลก ใครจะใหญ่จะเล็กอย่างไรก็ไม่เอานิยายด้วย ไม่สัญญิงสัญญาอะไรกับโลกกับสังคมกับปวงชนใดๆล่ะ ใครจะยึดจะถืออะไรข้าไม่ยึดไม่ถือด้วย ว่างั้นเถอะ แต่เขาผู้นี้ก็ยังหลงยึดความเป็นตนอันสุดแสนจะรู้ตัวแห่งความเป็นตนนี้ยากที่สุด อรูปมยอัตตา หรือยึดที่ตนเห็นดีเห็นชอบ เสพสุขเสพทุกข์ของเราอยู่นั่นเอง เป็นพวกที่ตรงกันข้ามกับเวหัปผลาพรหมในแง่ที่หลงยึดหลงเสพในอัตตาของเฉพาะตน ไม่แสดงออก ไม่ปล่อยให้ใคร ทิ้งโลกทิ้งคน ไม่รับรู้อารมณ์โลก หรืออารมณ์ของคนสัตว์ในโลกนั่นเอง ตนหลงอะไรพอใจอะไรยึดอะไร ก็อิสระอยู่แต่ตนผู้เดียว และเสพของตนผู้เดียวตามอำนาจแห่งกิเลสตัณหาโมหะของตนที่ยังมีอยู่ ไม่เอาอำนาจโลกสมมุติโลก โลกาธิปไตยมายึด ไม่เอาอำนาจธรรมอันทั้งมีสมมุติและปรมัตถ์ธรรมาธิปไตยมาถือ เอาแต่ส่วนตนเพียงผู้เดียวเป็นใหญ่ อัตตาธิปไตยจริงๆ เป็นผู้เห็นแก่ตัวจัดชัดๆ พวกนี้ทิ้งโลกธรรม ลาภยศสรรเสริญได้ แต่ยังไม่ทิ้งสุข แม้จะเป็นพระอนาคามีแล้วแท้ๆ ก็ยังจะมีวูปสมสุขที่ท่านติดท่านหลงของแต่ละท่านตามอัตตาที่ท่านยึดเสพจริง และหรือจะยังมีโลกกามคุณเหลืออยู่ก็ยังได้ในพวกนี้ ถ้าไม่ใช่กรณีพระอนาคามีแท้ และหรือแม้จะเป็นอสัญญีพรหมในแบบนั่งหลับตาดับจิต แล้วเสพสุขอยู่กับความดับความว่าง อภิสัญญานิโรธสมาบัติตามที่เคยอธิบายมาแล้วนั้น ถึงปานนี้กามานุสัยก็ดี กามตัณหาก็ตามที่ต้องพักชั่วคราว เพราะถูกปิดหู ตา ปาก จมูก กายชั่วครู่เสียแล้วนี่ มันก็ยังคงมีชีวิตอยู่ ยังไม่ตายดิ้นไปไหนอยู่นั่นเอง ถ้าไม่รู้จักหน้าตาเจ้ากิเลสพวกนี้แท้ และไม่มีอาวุธ ไม่มีวิธีการ มรรควิธีที่ถูกแท้ที่ดีแท้ ทั้งไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาประหัตประหารมันจริงๆ ข้อสังเกต สภาพหมุนรอบเชิงซ้อนของธรรมะจะปรากฏชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้น กล่าวคือ ขณะนี้สภาพธรรมของการยึดที่เรียกว่า พรหมปาริสัชชาก็จะปรากฏ อันคือ อสัญญีก็ยึดการดับหรือสุขส่วนตนท่าเดียว เวหัพพลาก็ยึดความรู้ความดีที่ตนเห็นถูกเอาจริงเอาจัง แม้จะทุกข์ก็ยังยอมยังทนยังสู้ สภาพธรรมของการแสดงออก การปล่อยออก การวาง การแจกออกไป แผ่ออกไป เบ่งออกไปที่เรียกว่า พรหมปุโรหิตาก็จะปรากฏ อันคือเวหัพพลาก็ทำให้สว่างต้องการแผ่ออกไป ออกไป ออกไป สอน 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 อวด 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 แสดง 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 ส่วนอสัญญีก็วางโลก วางผู้คน ปล่อยหมด ไม่เอาภาระอะไร วางสิ้นแม้แต่ความรับรู้ และแม้ความเป็นสุภกิณหาพรหม ซึ่งเป็นอัพยากตธรรมสำหรับผู้ยังไม่มีญาณ ยังไม่มีปัญญาสามารถแบ่งแยกออกได้ เพราะมันยังเป็นสภาพธรรมที่ปนปนรวมๆ จึงวิจัยยังไม่ออก เห็นยังไม่ได้ ปัญญาเห็นเป็นความชัดเจนยังไม่ได้ อีกอันหนึ่งความมากพอของเหตุปัจจัยยังไม่ถึงที่ ณ บัดนี้สุภะนั้นก็แยกออกมาเป็นเวหัพพลา คือแสดงออกจ้าสว่างฟ้าไปเลย แผ่ขจายกว้างขวางออกในมุมอวดดี เบ่งจุดดีออกให้จัด ส่วนกินอาหารนั้นก็แยกออกเป็นอสัญญี คือตัดโลก ไม่อวดไม่ให้ใคร ยึดเป็นอัตตาเอาเอง เสพเองจัด จนไม่อาจจะเห็นได้ มืดสนิท มืดดำ เม้มอยู่ที่ตนคนเดียวนั่นเอง ยึดสนิทจริงๆ จึงเป็นการแบ่งธรรมออกเป็นสองส่วน ถ้าเรียกฝ่ายใดเป็นกุศลธรรม อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นอกุศลธรรมนั่นเอง เป็นการแทงทะลุอัพยากตธรรมออกมาแล้ว ขอให้ตรองให้ดี จะเห็นทั้งสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนชัด และจะเข้าใจในอภิธรรมทั้งสาม คือ กุศลธรรม อกุศลธรรม และอัพยากตธรรมได้ยิ่งขึ้น กระนั้นก็ตามสำหรับอสัญญีสัตว์อันเป็นพรหมขั้นสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่พรหมสุทธาวาสนี้ ผู้ที่ยึดมั่นได้ขนาดจริงๆมีความแกร่งกล้าสามารถจนดับได้แม้ในขณะตาก็ยังลืมอยู่โพลงๆแต่เป็นตาพร่าตาบอดใสไปก็เป็นได้มีได้จริงๆ